สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคผมไอตู้ผู้บริหาร4จักรพรรดิชุดที่3เนี่ยก็เข้าเกมมาแล้วนะผมนี่ครับผมมีคาตาคุรินะผมแล้วก็แจ็คแล้วก็ควีนนั่นเองผมหน้าตู้นะฮะแต่ว่าเหรียญเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจนะผมว่าเป็นของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรหรือว่าชาลอตนะผมเพชรผมเนี่ยก็มีเท่านี้นะผมก็ไปกด step แรกกันเลยดีกว่าผมน่าจะพอนะฮะก็ไม่ได้หวังอะไรมากผมขอแค่แจ็คกับควีนออกมาสัก อย่างละตัวก็ได้ไม่ได้หวังสูงมากนะผม โอเค ผมก็จะสุ่มให้หมดเลยนะผม ก็ได้อะไรก็ค่อยมาสรุปอีกทีนึงนะฮะ อ่าฮะ แต่ละตู้นี่อย่างเกลือนะผม ไอ้ตู้ผู้บริหารนี่เกลือทุกตู้นะฮะโอ้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โอเคแต่ก็ยังสุ่มให้ดูเรื่อยๆนะผม โอเค โอเค ก็ไม่รู้ว่าตัวสเต็ปเดือนนี้เนี่ยมันจะมาเป็นตัวอะไรนะผม คิดไม่ออกจริงๆนะผมจริงๆมันน่าจะมาหลังจากไอ้ตู้นี้ด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ก็ที่ข้อมูลหลุดไอ้ตู้หลุดมานะผมมันก็มีแค่ตู้นี้นะผมแล้วก็น่าจะมีตู้เศษอีกตู้หนึ่งหรือเปล่านะผมไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ว่าตัวสเต็ปเนี่ยอาจจะมาหลังจากตู้นี้หมดก็ได้นะผม ก็ส่วนเรื่องตัวสเต็ปที่จะมาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะผมเดาทางไม่ถูกจริงๆนะผม
ตอนนี้เราก็ได้ทั้งแจ็คทั้งควีนมาแล้วนะผมเหลือคาตาคุรินะผม โอเคก็หมดหนึ่งรอบไปแล้วนะผมก็ผมน่าจะสุ่มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะว่ามันจะคุ้มขนาดไหนนะผมก่อนอื่นเนี่ยขอไปดูเหรียญก่อนนะผมอยากรู้ว่ามันเป็นเหรียญอะไรนะฮะโอเคกดรับก่อนนะผม น่าจะเป็นเหรียญพวกแบบชาลอตแน่เลยเหรอ เห็นแบบเห็นผ่านๆนะผม น่าจะใช่นะฮะ อ๋อไหนวะ นี่ไงผมน่าจะใช่เลยเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเหรียญเพิ่มพลังโจมตีของตระกูลชาลอตนะผม โอเคก็น่าจะอย่างนั้นแหละดูทรงแล้วอ่ะแต่ว่าหน้าตู้มัน100 0 2ตัวเลยนะผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญของ100 0แต่ว่าไม่ใช่นะโอ้โห มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง <laughs> โอเคไปสุ่มกันต่อนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะมีชุดที่4มาไหมผมสำหรับผู้บริหาร4จักรพรรดินะครับผมถ้าพูดถึง4จักรพรรดิเนี่ยผมว่า แต่ว่าต่อไปไอ้ กลุ่มหนวดดำจะมาหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันนับอันเก่าหรือว่าอันใหม่ผมแต่ว่าหนวดขาวมาแล้วผมน่าจะนับอันเก่านะฮะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผม โอเค หรือว่าต่อไปจะเป็นกลุ่มแชงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคไม่เป็นไรเราก็อุ้ยคาตาคุริมาแล้วนะผม ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปผมว่าตัว step เดือนนี้เนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะค่าจะเดายากเอาเรื่องเลยนะผมโอเคเดี๋ยวผมลองไปเช็คอีกสักทีแล้วกันนะผมว่าเป็นเหรียญของชาลอตจริงไหมนะฮะ ผมว่าน่าจะใช่แหละอ๋อนี่ไงได้2เหรียญแล้วนะผมแสดงว่าชัดเจนแล้วนะผมอันนี้เป็นตู้เหรียญของตระกูลชาลอตนะผม โอเคก็มาสุ่มกันต่อนะผมอีก2 step เท่านั้นนะผมเพชรผมเนี่ยไม่รู้จะพอตัว step 2ตัวหรือเปล่าที่จะเข้ามานะ ก็ไม่รู้ว่าจะมา2ตัวจริงไหมนะผมหรือว่าจะมาเป็นตัวแบบ limited ไปเลยนะเดือนนี้ ก็ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะผมว่าเดือนนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมาใหม่อีกไหมนะผมหวังว่าจะมีนะผมว่าเดือนหน้าเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะ EX มาแล้วก็ได้นะผม โอเคได้คาตาคุริมา2ตัวเลยนะ ได้แจ็คกับควีนแล้วคาตาคุริ2ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคโอเค แต่สุ่มไป2รอบไงประเด็นเนี่ยรู้ว่าเก็บเพชรไว้ดีกว่าไหมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรฮะก็สุ่มให้ดูเฉยๆนะผม ก็ถ้าใครคิดว่าไม่เกลือหรือว่าดวงดีเนี่ยก็สุ่มได้เลยนะผมถ้าใครอยากได้แจ็คหรือว่าควีนนะฮะ ก็ตู้นี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์อยู่นะผมถึงผมจะดวงไม่ดีเท่าไหร่ก็เถอะโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะผมใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ